สวัสดีค่ะ สำนักการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงาน สีสันแห่งนที สืบสานประเพณีลอยกระทงนะคะ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ณ บริเวณหน้าอาคารวิทยทัศน์ข้างสระน้ำในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ
ภายในงานพบกับกิจกรรมมากมาย อาทิ
การประกวดกระทงจากผักผลไม้และใบตอง
การประกวดนางนพมาศ
การแสดงโขน
การสาธิตมาลัย
การเขียนหัวโขนจิ๋ว
การแสดงสินค้าโอท็อปจากชุมชนบางพูด
และยังมีร้านอาหารสินค้าและเครื่องดื่มอีกมากมาย
และพิเศษกิจกรรมช้อนไข่ทองคำ
ชิงรางวัลจำนวนมาก
กิจกรรมอัดแน่นขนาดนี้
เริ่มยาวๆตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ
และลุ้นรับรางวัลในการแต่งกาย
ย้อนยุคชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 7 รวมรางวัลมูลค่ากว่า
ในสมัยรัชกาลที่ 7
15,000 บาท
มาลอยกระทงชมพญานาคด้วยกันที่มสธ.
มาลอยกระทงชมพญานาคด้วยกันที่มสธ.
นะคะ
นะคะ